ดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้เราจะมาดูในเรื่องของความรักกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะดูทั้งในเรื่องของคนที่โสดสนิท คนที่ถูกบอกเลิกบอกลา คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รวมไปถึงคนที่มีคู่ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะมาดูดวงกันนะครับ ก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดู และขอเป็นพลังใจ เปิดดวงชะตา ให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทินดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในเรื่องคนที่โสดสนิทดูซิว่าคนโสดสนิทนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของใจให้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของหัวใจของตัวเรา มันเหมือนสร้างในเรื่องใจของตัวเราให้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องต่างๆ ทั้งความคาดหวัง ทั้งความคิด ทั้งเรื่องจิตใจ ทั้งเรื่องอารมณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะค่อยๆรักษาใจปรับใจอย่างไรให้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ ที่มันค่อยๆเติมเต็มในความรู้สึกของตัวเรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรักษาใจของตัวเราให้ดีมากขึ้นไพ่ขึ้นว่าความรักนะไพ่ขึ้นเป็น Lover เนี่ยหมายถึงว่ามันมีในเรื่องของจิตใจของตัวเราที่มันเริ่มปลดล็อกอะไรบางอย่างของตัวเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของการตัดสินใจก็ดี ในเรื่องของการทำใจให้รู้สึกดีมีความสุขมากขึ้นก็ดีอะไรต่างๆนะ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะหมายถึงเรื่องของใจของตัวเรา ก็อยู่ที่เราจะเปิดใจในปัจจุบันเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องของความเป็นไปได้ในเรื่องของความรักมันก็จะเริ่มมีความสมหวังในปัจจุบันมากกว่าในอนาคตแล้วเนี่ยอะไรที่เราต้องตัดสินใจในปัจจุบันให้ดี เราจงทำให้เต็มที่นะ ก็จะได้ไม่เสียใจในอนาคตในสิ่งที่เราตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่างลงไปแล้วนั่นเอง เราดูซิว่าและความรักในปัจจุบันมีโอกาสแค่ไหนดูซิ ในเรื่องความรักไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสให้เราต้องตัดสินใจเหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่เราก็ต้องค่อยๆหาคำตอบในเรื่องของเป็นเรื่องของใจมากกว่า ว่าเราจะชอบไหมกับสิ่งที่มันเข้ามา แล้วเราโอเคไหมกับสิ่งที่เป็น เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็เรื่องของใจของตัวเราที่มันต้องตอบในเรื่องของความรู้สึกของเราให้ได้ ในเรื่องความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นในตัวเราได้มากยิ่งขึ้น และเราจะมีความรักที่ดีได้ในปัจจุบันเมื่อเราได้รับโอกาสในความรักที่มันเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูลักษณะดีกว่าว่าไอ้ความรักนะลักษณะความรักคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับ ดูสำหรับผู้หญิงดูซิว่าผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยลักษณะเขาเป็นอย่างไรไปขึ้นว่าลักษณะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ผมสั้นๆเหมือนกันนะ แล้วก็ค่อนข้างจะมี มีน้ำมีนวลนะ ก็ไม่ถึงกับผอมอะไรขนาดนั้น เป็นคนแต่งตัวง่ายๆสบายๆเซอร์ๆเลยแหละนะ ดีไม่ดีบางคนอาจเจอแบบว่าแต่งตัวแบบเหมือนอยู่บ้านอะแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่แบบ แต่คนเป็นคนที่แต่งตัวดูดีนะถึงแม้ว่าจะเหมือนแบบเซอร์ๆหน่อยๆนะแต่คนนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความเป็นตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจได้ในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะครับลักษณะที่สองไปขึ้นเป็นในเรื่องของเขาคนนี้นะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ใส่ใจ take care ดีเลยแหละแล้วก็มีคำพูดคำจาที่ค่อนข้างจะปากหวานนะครับ รูปร่างหน้าตาของเขาก็ค่อนข้างที่จะไปว่าไปวาได้ก็โอเคนะไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ก็มันเหมือนเขาเป็นคนสบายๆเรียบง่ายนะเขาค่อนข้างที่จะเข้าหาเราทำให้เรารู้สึกก็มีความสุขนะแต่เราก็รู้สึกกลัวๆเขาในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ทั้งสองลักษณะนี้ก็ถือว่าเออมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราตัดสินใจได้นะว่าเอ้ยสองคนนี้ก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับ เราดูสำหรับผู้ชายดีกว่าว่าผู้หญิงที่เข้ามานะในช่วงนี้ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของคนที่เขาเป็นคนเก่งนะเขาเป็นคนเก่งเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงเลยในเรื่องของความคิดของเขาในเรื่องของการตัดสินใจของเขาเขาเหมือนเขาเชื่อในเซนส์ของเขาความเป็นตัวเขาค่อนข้างเยอะลักษณะหน้าตาเขาเป็นคนที่ผมยาวแต่ว่าไม่ได้ยาวแบบแบบมากๆแล้วก็ยาวประมาณที่ เลยไหลลงไปหน่อยหนึ่งนะครับเป็นคนที่ผอมนะแต่ก็ไม่เชิงผอมแบบติดกระดูกขนาดนั้นก็มีน้ำมีนวลเล็กๆน้อยๆนะครับ และที่สำคัญเขาเองก็ค่อนข้างจะรุกหนักหาเราเหมือนกันนะครับลักษณะที่สองเนี่ยเขาคนนี้ก็เป็นคนที่รุกหนักด้วยเช่นกันคล้ายๆลักษณะแรกนะครับแต่เขาคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับก็เป็นคนผมสั้นๆนะครับก็ไม่ไม่เกินไม่เกินบ่านะก็เขาสั้นกว่าคนลักษณะที่แล้วนะครับแต่คนนี้ค่อนข้างที่จะมีความลับเยอะนะครับมีสิ่งที่ไม่บอกเราหลายๆอย่างเหมือนกันนะก็อยู่ที่ว่าจะศึกษาดูใจกันไปได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับทั้งสองลักษณะนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเออใจของตัวเราจะไปในทิศทางไหนแล้วเจอสองลักษณะนี้ก็ถือว่าไม่ว่าลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงดึงดูดก็แล้วกันนะในเรื่องของความรักที่จะเริ่มมีบังเกิดมากขึ้นในปัจจุบันนั่นเอง เรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับสิ่งที่มันมาเกิดขึ้นในจิตใจเนี่ยตอนนี้มันเหมือนเราต้องสร้างแรงใจให้ดีนะเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรให้ความรักดียิ่งขึ้นได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจของตัวเราให้ดีมากขึ้นในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกก็ดีนะเรื่องต่างๆมันขึ้นอยู่กับใจของตัวเราให้หัวใจของตัวเรามันดีมากขึ้นมีการปรับใจให้ใจมันผ่อนคลายให้ใจมันรู้สึกโอเคให้ใจมันรู้สึกมีความสุขมากขึ้นดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจจิตใจตัวเราได้ได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอย่าไปใส่ใจในเรื่องอดีตมากนักสิ่งที่มันผ่านมาผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป เราโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันดีกว่า แล้วก็จะตัดสินใจอย่างไรกับสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น ยิ่งเราเรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกของเรานะ มันยิ่งเป็นแรงใจ แล้วก็เข้าใจเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของพลังงานที่มันเป็นเรื่องของจิตใจเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นนะ จากการที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจตัวเองเนี่ยมากขึ้นอีกนะครับเราดูซิว่าเราจะเสริมดวงอย่างไรนะเรื่องของความรักจะดียิ่งขึ้นได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรติหมายถึงว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละนะเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษานี่แหละที่เราอาจจะต้องอมีการเสริมดวงบ้างมีการทำบุญให้กับ เทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเรารวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะหมายถึงว่าสิ่งที่บดบังสิ่งที่ เป็นเครื่องขวางกั้นในเรื่องของความรักของเราเนี่ยให้มันไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะคลายตัวลงได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นในบางอย่างมันเริ่มเปิดช่องทางให้กับเรานะหรือเราสามารถที่จะไปไหว้พระราหูก็ได้ด้วยเช่นกันเพื่อเสริมดวงให้กับตัวเราเนี่ยดียิ่งขึ้นอันนี้มันเป็นแบบพลังงานลบๆพลังงานไม่ดีก็จะถูกคลี่คลายออกไปได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงการขอพรนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอพรกับพระราหูก็ได้นะในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนาที่มันเข้ามาใน ตัวเราในช่วงนี้ในเรื่องความรักก็ดีเรื่องชีวิตก็ดีก็สามารถบอกขอพูดคุยได้นะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานั่นเอง ไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของโอกาสที่มันเป็นช่องทางให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของความสมหวังก็ดีในเรื่องของความถูกใจก็ดีพบเจอคนที่ถูกใจก็เป็นไปได้นะก็อยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสเรื่องความรักมันมีเข้ามาแต่เราจะตัดสินใจที่จะไปต่อในความรักที่เข้ามา ด้วยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของเรา เรามาดูสำหรับคนที่ ถูกบอกเลิกบอกลานะครับอดีตเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราต้องปรับใจเยอะเลยแหละนะในเรื่องความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะต้องเข้มแข็งให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เป็นในเรื่องของสิ่งที่มันตัดสินใจมาแล้วมันผ่านพ้นมาถึงจุดนี้แล้วมันก็ต้องไปต่อนะครับในปัจจุบันความรู้สึกมันก็มันเหมือนมันมันไม่เชิงวางแต่มันเชิงนิ่งเฉยมากกว่ามันไม่ใส่ใจเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นนะมันเริ่มที่จะชินๆนะแต่ก็ต้องค่อยๆให้ใจมันดียิ่งขึ้นกว่านี้มันจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ในเรื่องของความรักนั่นเอง ในเรื่องของอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นนะในเรื่องของใจในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันก็อยู่ที่ว่าเราจะประคับประคองและสร้างความรู้สึกแรงใจต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นอย่างไรมากกว่านะครับ เรามาดูซิว่าและเราเนี่ยและในเรื่องของความรักเก่าๆความรักเดิมๆเนี่ยนะเออมันจะมี โอกาสไหมที่เขาจะกลับมา ไพ่ขึ้นว่าโอกาสเนี่ยมันก็ เออมันก็พูดยากเพราะว่าถามว่ามีไหมมันมีแต่ว่าใจตัวเรานี่แหละมันจะไม่เอาไม่โอเคแล้วเราเดินหน้าต่อดีกว่ามันเหมือนเรา ออกมาจากจุดนี้แล้วมันก็ไม่อยากที่จะกลับไปอะไรขนาดนั้นไพ่ก็เป็นอีโก้เนี่ยหมายถึงอัตตาตัวตนที่มันไปในข้างหน้าทิศทางข้างหน้าน่าจะดีกว่านะในส่วนของความรู้สึกในส่วนที่มันเป็นในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับงั้นเราไม่ต้องไปใส่ใจว่าจะกลับไม่กลับเราทำใจตัวเราให้ดียิ่งขึ้นดีกว่าและดูซิว่ามันจะมีคนเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นว่ามีคนเข้ามาเหมือนกันนะมาทั้งทางอินเทอร์เน็ตเลยแหละมาจากทั้งทางคนที่รู้จักกันอยู่แล้วด้วยซ้ำไปแล้วเนี่ยเราทำใจให้พร้อมเอาไว้ก่อนก็แล้วกันเพื่อที่จะให้มีความรักดีๆเนี่ยที่จะเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราจะสร้างแรงใจอย่างไรนะสร้างแรงดูดอย่างไรให้ความรักดียิ่งขึ้นไพ่ขึ้นว่าให้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะเปลี่ยนแปลงเรื่องของรูปลักษณ์ ในเรื่องของหน้าตาทรงผมนะการที่เราทำตัวให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกความสุขนะจิตใจอะไรต่างๆที่มันผ่านมาก็ปล่อยมันผ่านไปเราเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของจิตใจถ้าก็เราก็เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกของเราอาจจะทำให้มันรู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเราเป็นคนใหม่ๆแล้วนะแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็จะทำให้มันเหมือนเราไปเริ่มต้นรักใหม่มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมมันทำให้จิตใจเราไม่ไปติดกับเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆนะมีการเหมือนคล้ายๆเรา ทำใจให้มันฟื้นคืนฟื้นฟูมากขึ้นก็จะช่วยได้นะครับในเรื่องของการสร้างแรงดูดก็เป็นการที่สร้างได้ทั้งใจสร้างได้ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าเราจะเสริมดวงอย่างไรนะครับในเรื่องความรักให้มันดียิ่งขึ้นเนาะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานที่ชัดเจนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็เป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยที่อาจจะต้องทำบุญส่งบุญให้ไพ่ขึ้นเป็นการส่งบุญนะพอเวลาเราส่งบุญให้กับในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของความรักมันดีดีขึ้นนะมันดีขึ้นเลยแหละแล้วก็อะไรที่มันติดขัดอยู่มันก็ค่อนข้างจะเปิดทางให้กับเรามากขึ้นกว่าเดิมเพราะมันเป็นเหมือนอุปสรรคต่างๆที่มันอาจจะติดอกติดใจของตัวเรามันอาจจะติดในเรื่องของความรักมันไม่พัฒนาต่อไปสักทีหรือมีเข้ามาก็หายไปเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้มันฟื้นคืนนะแล้วก็ฟื้นใจได้ด้วยนะในเรื่องของความรักและสิ่งที่มันอยู่ภายในจิตใจที่มันลบๆที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็ผ่อนคลายได้จากการทำบุญนี่แหละนะก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดการเรื่องใจของตัวเราอย่างไรมากกว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะไพ่ก็ว่าทำจิตใจให้มันดีดีๆเข้าไว้นะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นมันก็จะค่อยๆไปที่ทางให้ดีได้มากขึ้นกว่าเดิมนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับในหุ้นช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องสร้างแรงใจให้ดีแล้วก็พัฒนาต่อในความรักที่มันเป็นในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นก็แล้วกัน เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจแล้วก็สร้างความรู้สึกให้มันดีมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นมันอาจจะต้องดูใจกันไปต้องพยายามที่จะค่อยๆเปิดใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวเราสำหรับตัวเขาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความคาดหวังในความรักเหมือนเขาอยากจะมีรักเพื่อมีครอบครัวนะเขาก็เลยอยากที่จะได้คนที่ดีๆไปเลยนะมันก็เลยต้องเอ่อใช้ ข้อกำหนดนะใช้ในเรื่องของเอ่อความคิดนะใช้ในเรื่องของกำแพงหลายๆอย่างที่จะต้องพิสูจน์กันไปนะครับแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาก็รู้สึกโอเคกับเรานะเขาไม่ได้แบบแย่กับเราแต่เพียงแค่ว่าเขาอยากศึกษาดูใจกันมากยิ่งขึ้นมากกว่านี้เพื่อที่จะเอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันและไม่เกิดความผิดพลาดและไม่เกิดความกังวลความกลัวใดๆนะแล้วก็เขาไม่ได้มองถึงเรื่องเงินเขาไม่ได้มองถึงเรื่องอะไรเลยเขามองถึงว่าเขามีความสุขกับเรามากน้อยแค่ไหนเขาสัมผัสถึงความอบอุ่นในหัวใจของเราที่แสดงมาหาเขามากกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทำสิ่งที่เป็นตัวเราให้มากที่สุดนะในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำแล้วเขามีความสุขและแล้วเขาก็จะทำให้เรามีความสุขได้ด้วยเช่นกันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อเวลาจุดๆนั้นที่เขารู้สึกถูกเติมเต็มเต็มที่แล้วนะเขาจะรุกหนักหาเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลามากกว่าที่จะทำให้ความรักมันดียิ่งขึ้นนะครับ และเราจะสร้างแรงดูดอย่างไรให้มันดึงดูดมากขึ้นจากการกระทำของเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราอาจจะ ทำในเรื่องของบุคลิกภาพนะอาจจะเสริมในเรื่องของการที่แต่งตัวให้หลายๆรูปแบบดูซิว่าเขาชอบแบบไหนนะแล้วก็มีความมั่นคงทางจิตใจอย่ารีบร้อนนะอย่าเร่งเขาจนเกินไปแล้วก็อย่าถามไถ่ในสิ่งที่เขารู้สึกไม่โอเคมันทำให้เหมือนเป็นแบบกระทบจิตใจในเรื่องต่างๆที่เป็นรอยแผลจิตใจเรื่องรักเก่าๆเดิมๆของเขาก็พยายามอย่าพูดถึงมากจนเกินไปนะในเรื่องของความรู้สึกสัมพันธ์ต่างๆมันจะดึงดูดเข้าหากันเองด้วยการที่เรารู้จักกันไม่ต้องไปรู้จักใครนะแต่แล้วเนี่ยเขาเองก็จะพยายามที่จะเปิดใจกับเราให้มากยิ่งขึ้นต่อจากนี้มากกว่าแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะทำตัว ให้เขาเห็นอย่างไรแล้วก็พัฒนาต่อความรักอย่างไรด้วยเช่นกัน ในเรื่องของความรักดูซิว่าเราจะเสริมดวงอย่างไรนะให้ความรักมันมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าเป็นการสร้างโอกาสด้วยพลังบารมีนะในเรื่องของการอาจจะต้องทำบุญไปใส่บาตรนะตอนเช้าก็ได้หรือว่าไปถวายสังฆทานก็ได้เพื่อเสริมดวงให้กับตัวเราแต่มันก็ไม่ถึงกับแบบได้เป็นในเรื่องของรูปแบบความรักแบบโดยตรงนะแต่เป็นเรื่องของการที่เราอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเพื่อที่จะส่งเสริมให้ความรักดียิ่งขึ้นรวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางที่เรา พักอาศัยอยู่นะเพื่อจะส่งเสริมให้บ้านเราดีจิตใจตัวเราก็ดีได้ด้วยเช่นกันเวลา ทำอะไรมันจะได้ไม่หงุดหงิดง่ายนะแล้วก็ทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นแล้วก็สมหวังมากขึ้นตามที่เราปรารถนานั่นเองนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของใจของตัวเรานะทุกอย่างมันก็สามารถที่จะสำเร็จด้วยที่ใจของตัวเราได้เลยในเรื่องของความรักก็ด้วยเช่นกันต้องรอเวลาแล้วก็อย่ารีบร้อนอย่าเร่งรีบจนเกินไปก็แล้วกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ยังไปต่อได้ในเรื่องของความรักก็ไม่ถึงขั้นแย่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราจะพัฒนาต่อให้ความรักมันดียิ่งขึ้นอย่างไรมากกว่า เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่ดีกว่านะคนมีคู่เนี่ยเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะตัวเราไพ่ขึ้นว่ามันมีความกังวลใจนะกังวลใจในเรื่องของสิ่งที่มันอาจจะเคยกระทำกันมาแล้วมันอาจจะเคยเกิดปัญหาอะไรบางอย่างมาใจมันก็เลยรู้สึกหดหู่ในบางเรื่องนะครับแต่ส่วนคู่ของเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรนะในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาเขาพยายามมองอนาคตมากกว่าไพ่ขึ้นเป็นพระรามไปถึงว่าเขามองเห็นอนาคตแล้วก็อยากจะสร้างปัจจุบันให้มันดีแล้วก็ไปต่อแต่เราก็พยายามอย่าไปยึดติดในเรื่องของความรู้สึกเดิมๆเก่าๆจะดีสุดไม่งั้นเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำในจิตใจมากเกินควรเกินไปมันก็เลยทำให้ในเรื่องของความรักมันเลยกระทบจิตใจค่อนข้างมากนะครับอ่ะอดีตเกิดอะไรขึ้นอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของความทุกข์ที่มันอาจจะทำผิดต่อกันนะไม่ว่าจะผิดในหัวข้อใดก็ตามเนี่ยให้ปล่อยวางดีสุดไพ่ขึ้นว่ามันผ่านมาก็ผ่านไปมันไม่ได้ติดใจอะไรกันขนาดนั้นในเรื่องของความรู้สึก ไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในใจความ เหมือนแบบหากเราผิดมันก็เหมือนเป็นความฮิริโอตตัปปะมันหมายถึงว่าเราอาจจะเกรงกลัวนะกลัวว่าเขาจะอย่างนั้นกลัวว่าเขาอย่างนี้กลัวในสิ่งที่เราเราทำผิดเนี่ยแล้วมันก็มันยังติดใจตัวเราอยู่เลยอะนะมันก็เลยต้องคลายจิตใจตัวเองให้ดีก็แล้วกันอนาคตไพ่คิดว่ามันต้องมองไปอนาคตให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของสิ่งที่เราทำเราสร้างเราเรียนรู้เรารู้สึกและเราจัดการให้มันดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับจะจัดการอย่างไรในเรื่องของความรู้สึกเหล่านี้นะครับไพ่คิดว่าก็อย่าที่จะตกอยู่ใน ห่วงอดีตของเรามากเกินไปก็แล้วกันมันทำให้ภาวะปัจจุบันหรือความรู้สึกในคู่อ่ะตัวเขาเองเขาก็มองอนาคตแล้วแต่เรายังติดอยู่ในอดีตอยู่เลยอ่ะมันเลยอยู่กันคนละห่วงเวลานะจริงๆเราควรอยู่ในปัจจุบันดีสุดแล้วนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ความรักในปัจจุบันเราเนี่ยมันหวานแหววมันมีความสุขนะเราถ้าเราอมทุกความทุกข์ในอดีตเนี่ย มันก็ทำให้ผลสูญเสียในปัจจุบันไปได้เออมันก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นเนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างต้องใส่ใจกันมากขึ้นนะแล้วก็ อะไรที่เกิดขึ้นน่ะไม่ใช่ว่าเราจะลืมไปเลยหรือว่าไม่ใส่ใจเลยมันก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นการที่เราเรียนรู้แล้วก็ปรับให้มันดียิ่งขึ้นทำมาไปในปัจจุบันเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับแล้วก็สร้างสิ่งดีเนี่ยให้เกิดขึ้นนะก็เป็นการที่เราพิสูจน์ใจด้วยว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรามีการพัฒนาต่อทำต่อให้ความรักมันดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะก็อยู่ที่ว่าเราจะมองอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่านะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะเอ้ยเราจะสร้างแรงดูดอย่างไรให้มันดึงเข้าหากันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะจากใจที่มันอยู่กันห้วงเวลาคนละห้วงเวลาเนาะไปคิดว่ามันเป็นข้อตกลงที่อาจจะต้องมีการคุยกันมากขึ้นนะครับเมื่อมันมีข้อตกลงบางอย่างมันทำให้วางใจกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่เหลือมันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะการที่เรา ใช้ชีวิตกันไปแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นในปัจจุบันและอนาคตจะเป็นตัว บ่งบอกว่าเออสิ่งที่มันเป็นไปแล้วสิ่งที่มันผ่านมามันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วมีเกิดความพอใจกันมากยิ่งขึ้นและไม่มีการที่มันแบบเอ่อมาติดใจกันมาไม่รู้สึกไม่ดีต่อกันแต่ สิ่งเหล่านี้มันดีมากกว่าการที่ไม่คุยกันแล้วก็คิดกันเอาเองเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันมันไม่ไม่ชัดเจนมันไม่โอเคแล้วก็มันเกิดความกระอักกระอ่วมในเรื่องของจิตใจได้ด้วยนะก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้ด้วยเช่นกันนะในเรื่องของความที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าสิ่งที่มันกระทำใน ในปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆนะเราก็ห้ามไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างใจให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับ เรามาดูในเรื่องของการที่เราจะเสริมดวงอย่างไรให้ความรักดียิ่งขึ้นไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของใจของตัวเราเป็นจุดสำคัญที่ต้องโฟกัสในเรื่องของการสร้างสมาธิในตัวเองนะเพื่อจะโฟกัสในความรู้สึกของตัวเองแล้วเข้าใจในความเป็นตัวเรามากขึ้นนะเมื่อเรามีสติเนี่ยในเรื่องของการกระทำในความรักมันก็จะดีเยียวยาจิตใจตัวเองเนี่ยมันก็ดีมากขึ้นนะครับอาจจะเชิญชวนชวนกันก็ได้นะไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะครับหรือว่าไปปฏิบัติธรรมร่วมกัน มันก็อาจจะเป็นการสร้างกุศลร่วมกันได้ด้วยนะรวมไปถึงเรื่องของการที่เราสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพ แล้วก็สร้างบุญร่วมกันมันเป็นสิ่งที่มันส่งเสริมความรักได้ด้วยเช่นกันในห่วงช่วงนี้ก็ช่วยกันทำบุญช่วยกันสร้างสะสมบุญไปร่วมกัน ก็จะเป็นหนทางที่ดีที่มันเหมือนหาอะไรบางอย่างทำร่วมกัน ก็เกิดความสุขได้ด้วยนะครับ ส่วนไพ่จะเตือนอะไรเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันต้องผ่อนคลายจิตใจกันนะเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกัน และก็ทำต่อร่วมกันนั่นแหละสุดท้ายแล้วมันคือความรักที่เรามีให้กันและกัน ทั้งความรู้สึกที่เรามีทั้งความรู้สึกที่เขามีมันทุกอย่างมันก็คือล้วนแล้วมันคือความรักทั้งสิ้น ดังนั้นหากเราเข้าใจเหตุผลของความรักของกันและกัน จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่มีคู่ในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะความรักอยากให้ดีก็ต้องปรับใจตัวเราเอาไว้ก่อนในห้วงช่วงนี้นะครับ